ควายงามพยาบาลหยุดแม่สาวหน่อยเนาะ เปิดจังได หนึ่งหมื่นสี่พันพยาบาลหยุด อ่า เมื่อหันเพิ่นเว้าถึงพญายุดอยู่พยาบาลเพิ่น เพิ่นสิขายเท่าใดก็คือเพิ่นเพิ่นกำลังต่อทางพนมไพรเพิ่นนั่งต่อควายพญาสาอยู่แม่สาวหน่อย เขาจะได้สิบสี่ ตัวนี้เป็นตาเลี้ยงนี่พี่น้องตัวนี้อัตลักษณ์เพิ่นใดเนาะเออสูงดีเนาะโครงสร้างดีสูงเกือบร้อยสามสิบเลยพี่น้องเนาะตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พัน
แปดพัน เขาไปขายแล้ว เขาไปขายแล้ว เขาเอาเงินให้นะบ่
จะได้ควายไปเลี้ยงบ่ครับนี่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิอยากได้ควายไปเลี้ยงเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่
อ๋อเอาแม่นี่ก็ได้พญาบาล
<laughs> นี่แม่สาวน้อยนี่เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นนี่
ไม่หมายของบ่
อ่าต่อรองต่อรองเบิ่ง
สามพัน
อ่า อ่า นี่พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
ไปหาไปหาไปดูสองห้า
พ่อต่อรอง
บ้านห้องบ่มีได้
อ่ะ โอ้พ่อซื้ออีหลีของเพิ่นเนาะพ่อซื้ออ่ะขอเบอร์โทรพ่อยุทธไว้ สวัสดีครับพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังชาแนล มาพบมาพอกับพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้าวันนี้ คือเห็นพี่น้องเนาะคึกคัก เวียดเข้าเต็มพิกัดวันนี้พี่น้องเนาะเพราะว่ายังบ่ทันถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนใกล้แล้วพี่น้องเนาะสัปดาห์หน้านี่จะเห็นเพิ่นบ่เพิ่นกลับบ้านกันเบิดแต่ว่าเมื่อนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งกันมาเปิดคลิปกับควายแม่ลูกลูกตัวเมียแม่ลูกเขาเปิดจังไดเนาะครับ
ห้องสามโอ้สองหมื่นสองหมื่นห้าพอ
สองหมื่นห้าพันเนาะแม่ลูกลูกตัวเมียเนาะสองหมื่นห้าพัน อ่ะนี่คือลูกเพิ่นพี่น้องประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละเนาะลูกเพิ่นพี่น้องสองหมื่น สองหมื่นอย่างก็ละ
อยากสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าอยากซื้อๆได้พี่น้องคุยกันได้นี่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์นะพี่น้องเป็นควายแม่ลูก
พอพันพอพันวลิน
พ่อพันธุ์วาลินเนาะโอ้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่นนั่นแม่เพิ่นแม่บ้านๆแต่ว่าให้ลูกจ่ายลูกลูกงามอยู่พี่น้องเนาะสองหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองต่อรองเอาพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมนั่นมา มาเบิ่งมาเบิ่ง เพิ่นกำลังแม่สาวหน่อยตัวนี่ แม่สาวหน่อยงามๆเพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเนาะเป็นควายหน่อยของหอยฟางเพิ่น นี่ เป็นแม่สาวหน่อย
ไปน้ำผู้เบาแล้ว
ไปแล้วไปเวียดแล้ว เหลือแต่ลูกสาวหน่อยเปิดไว้จังไหนหอยฟาง
สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ดร้อยเพิ่นเปิดไว้สามพันเจ็ดร้อยเด้อพี่น้องตัวนี้ สามพันกับเจ็ดร้อยเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นแม่สาวหน่อยประมาณ สองสามเดือนได้เนาะ สองสามเดือนเนี่ย ใครก็สองตัวนี้อยู่ดอกพ่อยอดเพิ่นก็เฮ็ดคัก <laughs> พ่อยอด ของพ่อยอดบ่นี่โอ้ยของพ่อยอด สองตัวนี่โอ้ขายไปแล้วอาจารย์โอ้มันขายไปของหอยฟาง สามพันเนาะ โอเค เอาสามพันเจ็ดอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรพอ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดหก
หกแปดหก
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์หอยฟางมหาชนะชัยเฮาเอาแม่สาวหน่อยงามมาฝากพี่ตอนน้องสามสิบเจ็ดได้พี่น้องนี่สามสิบเจ็ดต่อรองได้น้อยฟางเนาะโอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันมันโอเคของพอหยอด <laughs> เพิ่นขายไปแล้วสองตัวสามพันเพิ่นว่านี่สองตัวสามพันโอ้ยขายไปแล้วเด้อพี่น้องพอหยอดเพิ่นขายไปแล้วสองตัวสามพันของพอหยอดเสียยอดเพิ่น ยอดจาก อาสามารถ นี่เพิ่นกำลังต่อรอง งามอยู่ได้ของเพิ่น งามอยู่อ่ะมาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้ ไปละบาดนี่ไปละแม่ ไปใส่นอควายหน่อยไปละ ควายหน่อยผู้ใดนอแลน อืม เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรอง อ่ะกำลังต่อรอง เป็นแม่สาวหน่อยทั้งสองพี่น้องเนาะแม่สาวน้อยสวยๆอืม สองตัวสายเลี้ยงเพิ่น ของพอหน่อยอ้อป้านี่เฮาตัวนี้ภาษาห้อยสาเฮานี่ตังพี่น้อง แม่สาวน้อยทั้งสอง อ่ะเดี๋ยวสิขออนุญาตถามราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อสาเฮาสาบ้านดูทุ่ง พ่อสาเฮา อ่ะแม่สาวหน่อยเนาะประมาณสิบเดือนพี่น้องทั้งสองตัวสวยๆทั้งสองตัว สวยทั้งสองตัว
เอาผู้ละตัว
ภาษาอยากได้เท่าไหร่เขาอยากได้เท่าไหร่
ราคาสองหมื่นหกพันสิขาย
โอ้สองตัวสองหมื่นหกพันต่อสองสี่
แม่
ใกล้สิได้กันละตัวล่ะ
ใกล้ๆแล้วตัว
เออเนาะใกล้สิลงกันเนาะ ใกล้สิลงกันล่ะ ย่านตะเพิ่นแบ่งกันบ่ถึงเลย
แม่
ขอใส่เล่าเอาเงินข่อยก็สิหนี
โอ้มันสิแบ่งกันย่านตะเพิ่นแบ่งกันบ่ถึง
ให้เล่าให้เล่า
<laughs> ต่อใส่กันเอา สิไปเลี้ยงสิไปเลี้ยงใส่ครับ
เดี๋ยวไปเลี้ยงบ้านพุ่นแล้ว
บ้านไหนฮะ
ทางพนมไพร
โอ้ไปฟาร์มซี่ไป
เลี้ยงขามซี่ไปพุ่นละ
เออขามซี่ไปเลี้ยง
มีตัวหนึ่งเหรอเสียวไปใส่กัน
เป็นครูโอ้ไปเป็นครู
เอาไปซ่ากัน
เออ
ต่อได้เอาต่อไม่ได้ก็บ่เอาแล้ว
เออ
บอกเขาให้เล่าอยู่อีหลีซื้อเล่ารอดข่อยสิจ่ายเงินเล่าคือกันเนี่ยข่อยสิเฝ้าจ่ายข่อยสิหนีเมื่อ
เออ
ข่อยเห็นว่าเขาให้คือกัน
ถ้าตัวเดียวอยากได้เท่าไหร่พ่อสา
คนให้ห้าพันนี่พอดิ
โอ้ให้หาอยู่โอ้
มันแบบที่รถ
อืม อืม
เอาหกพันบ่ได้บ่ เอาห้าพันห้าเขาขายเลยไหม
โอ้ยเดี๋ยวห้าร้อยเอา
ให้เล่าให้เล่าให้เล่า
หกพันห้าเขาลุกแค่
ไปไปไปจ่ายข่อยสิเฝ้าหนี้เมื่อข่อยซื้อเหล้าคือกัน
คอยคอยถาม
นี่
พูดเสียวน้ำกันก่อนเอาอะไร
เอาห้าร้อยนึงตัวละสองร้อยห้าสิบเจ้าเพิ่มเจ้าอย่าไปตัดสินใจยากงัวหัน กล้วยหัน
ฮะเอาอยู่บ่
เจ้าได้เพิ่มอีกตัวละสองร้อยห้าสิบจากห้าพันเราเสียห้าพันห้าเจ้าจ่าย
เอาห้าพันนี่ สิเอาบ่
เยันจะยากกับเรานะห้าพันห้า
ข่อยคนขายง่ายซื่อเด้ข่อย
อืม
เจ้าเฮ็ดยังไง
อ่าเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นสิเอาควายไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ก็สวยแล้วมาขายเลยเขาให้หลายคนอยู่
เขาให้น้อยให้หลายก็บ่ได้
ไปก็ซื้อกับเรา
ข่อยบ่หลุด
ว่าดอก
เออ
ซื่อๆเด้คันข่อยหลุดข่อยได้ขายแล้วเด้มื้อเช้า
<laughs> เออ
มันสวยมากเลยเด้อยาก
เออ
เอาโลดเราสิขอตัวละ
ขายซื่อ
ควายงามเนาะ
สองร้อยห้าสิบเป็นหยังเจ้าสิบ่กล้า กล้วยซ้ำนั่นข่อยสิจ่ายเงินข่อยสิหนีเมื่อนี่รถเขาเต็มเขาขึ้น
พูดงัวข่อยยังยังอยู่พุ่นข่อยบ่ทัน
ข่อยก็ซื้อน้ำเหล้าคือกันนี่
บ่
ได้ขายงัวซื่อเด้เด้
โอ้งัวก็มี
โอ้ยเจ้าตัดสินใจยากหลายกล้วยบ่แม่นอันนั้นดอก
ภาษางัวมา
ซื้อซื้อรอดซื้อ
บ่แม่นลูกแม่นเมียดอก
ซื้อรอด
อืม
เขาซื้อเขาขายออก
เจ้ากันเจ กันเจ้าจะซื้อซื้อรอดบ่ได้ว่า
บ่ข่อยซื้อแล้วข่อยซื้อของเราแล้ว
เออ
เออ
แม่น
บ่นี่ข่อยสิจ่ายเงินเรานี่
เออกันนั้นก็จ่ายละให้เล่ารอดให้เล่ารอด
เราคนอยู่อุบลบ่เด้พ่อเราคนอุบลบ่เด้นี่
เออ เจ้าเจ้าบ่พอ
เออก็ว่าดอก
เออ
กันจะซื้อก็ซื้อตุกก็บ่ได้ว่าได้
อัน ข่อยข่อยสินับบ่เขาบ่ได้ซื้อกล้วย เออ
เอาเขาสิเอาเอาเชือกใส่เลยนี่จับเอา
อืม
เราขอห้าร้อย
เอาห้าร้อยห้าพันห้า
เออไป
แบ่งกันโลดบาทนี่เจ้า
แม่บุญเครื่องก็พวกเจ้าล่ะ
อืม อืม
เออ
เออ สองห้าห้านี่เจ้าถือตัวละเท่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านี้
สองห้านี่ เออเราให้ห้าพันเราสิหกพันบาทมาแบ่งครึ่งคนละห้าร้อย โอ้ยเขาเว้าพร้อมพุ่นพร้อมพี่ดอกเขาก็ซื้อขายคือกัน
เออมันพอเอาอยู่ตัว
หา
เออ
คู่นี่
สองหมื่นเจ็ดพันนั่นแหละ
ถามตัวเจ้า อันว่าเอาก็
ถือตัวละสองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ
สองมือสองพันเจ็ดร้อย
โอ้สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
พันสองห้าสิบ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เออ
อ่า
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ปลายหมื่น
เออ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ
ปลายหมื่นถือตัวละสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เออ
อ่าหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นสองพัน
เออสองพันเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยห้า เออ
อ่า
สองหมื่น
เขาว่าเสียแต่ละสามพันเอารถให้ห้าร้อยสองตัว ซื้อซื้อเขาสินับเงินให้เรานี่
ถือตัวละหมื่นกว่าบาท
พอ
ซื้อของตู้ข่อยบ่ได้ว่าเด้
อนี่นี่พออนี่
มันโมเมนข่อยซื้อแล้วข่อยสินับเงินให้เราข่อยสิหนีเมื่อ
ซื้อรถ เออ
เออข่อยซื้อแล้วล่ะ
แล้วสิเดือน แล้วเดี๋ยวกันไม่ค่อยนี่
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
จักตัวไหนเป็นตัวไหนล่ะผมจนลืม
<laughs>
ผมก็มาบอกเจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วซื้อหัวน้ำไผ่แล้วซื้อหัวน้ำไผ่
อ้าวก็บ่ยากแล้วข่อยนี่ก็ขาดกัน พันหนึ่งก็ซื้อแล้วโลดเด้ สามสองแล้ว
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสองตัวเมสาวสองหมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นอยากได้สองหมื่นหกล่ะแต่ว่าเพิ่นลดให้ เอาไปเลี้ยง
เราซื้อบ่ยาก
อ่ะ ซื้อไปเลี้ยงสองหมื่นสองพันห้าร้อย
เออ ผม
เออซื้องัว
เออเขาบ่ยากเด้อข่อยนี่ ขาดกันเพราะว่าเขาซื้อมา
ข่อยว่าเท่าไรเราก็ให้โลด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียคนละตัวที่บ่
แม่นครับ
สิแบ่งกันถือว่ามันตัวใดงามกว่ากัน
ก็
ดีเด้อพ่อ
กำตัวเขาไปของมันไปนี่ละ
โอ้ตามกันเข้าไปของมัน
งามก็อันพ่อเลี้ยงเขา
โอ้
บ่บ่บ่แม่นเขาเว้าคัดคอเจ้าเด้อพ่อเด้อ
แม่น
เขาเขาซื้อมันขายมันดอกอย่าไปย่าน
เออจำมาไป อืม อืม
ราคาคัด ห่างกันแม่นบ่เจ้าให้ห้าพันเราเสียหกพันบาทแบ่งคนละครึ่ง
อืม
นี่ขาดก็ไม่ฟันก็ซื้อกับเราเลยเบื้องที่นี่เราดับเงินนี่ ก็ได้ขาย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแม่นบ่พอสา
แม่นสาเออสองหมื่นห้าพันห้าร้อยอ่า
สอง ห้าพันห้าร้อยสองตัว
สองตัวเออตัวละ
สองตัวถือตัวละสิบสอง
เออ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
แม่น จะไปตัดเสื้อไฟโลด
สิบสองกว่า
นี่เขาจ่ายพวดพวดแล้ว แล้วก็เมื่อเสียพอ
อืม
เออ
อ่า
นั่นละมันอยู่หันละ
เออเออ
เพราะว่า
เมื่อบ้านไหนอุบลเฮา
ผูกผูกวัวไปขึ้นรถไว้นะ
อุบลตะการครับ
เอ้าบ้านยังก่อ
ห้วยฝ้าย
โอ้ฝ่ายพัฒนา
ผูกวัวไปขึ้นรถไปได้ไป
เอาหัวขึ้นรถ
เออขึ้นรถบ่บ่ยาก
เออเออเออ เออเออ
อืม
ผูกแล้วก็สิผูกให้
เออผูกไว้หันหลังผูกท้ายไว้รับเลยเด้อ
เอานับครบแล้วเนาะพอเนาะ
ครบเลยเด้
หมื่น
อ่าอ่าไป
เจ้า
ข้ามหน้าคูณหลังผู้ไปให้ได้กำไร <laughs> ผู้อยู่
ผมขายแล้วล่ะครับ
ผู้อยู่ก็ได้เงิน <laughs> โอ
ผมไม่ต่ออยากได้
เราได้กำไรเลยดิ
้ เออเราได้กำไรแล้ว
ขายเรา
ได้หาได้สีผมก็เอา
เออ
ขายแล้วสาม
อ่ะเปิดกำลังต่อเอาอยู่บ่ตกลงอยู่บ่ครับ พอได้อยู่ตัวซ้ำนี่ <laughs> เกิดยาก
อย่าไปคิดยาก มันบ่มีรถเขาไปส่ง
ถือละตัวละหนึ่งหมื่น สองพัน
สองพัน
เจ็ดร้อย ห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ
คันเจ้าอยู่บ่ไปก็ได้ ไหลมาตัวนี้ไหลมาตัวนี้ก็ได้
อ่า อืม
แล้วแต่เจ้าสิปันกันคัดปันท้อกันคันบ่ปันท้อกันก็แล้วแต่สิปัน
อ่าแม่นบ่เบิ่งเด้อพี่น้องสองตัวนี่สองหมื่น ห้าพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย อ่า สองหมื่นห้ากับสิบสอง ห้าร้อย หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
พันเดียวพันห้าพันคอยจะได้ขออีกพ่อแล้วให้
<laughs> เพิ่นกำลังคิดเงิน เอาสิคิดให้ คันผู้ละสิบสองห้าร้อยนี่มันสิได้
เป็นหมื่นห้า
เป็นสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
บาทนี้เพิ่นขอเพิ่มคนละสองร้อยห้าสิบเท่านั้นแหละ <laughs> ตัวละตัวตัวละสองร้อยห้าสิบเนาะภาษาเนาะเพิ่นขอเพิ่มตัวละสองร้อยห้าสิบ อืม อืม <laughs> ผู้ใหญ่บ้านยุทธนั่นบ่
พอมีรถมานำบ่มีรถมาบ่
อืมผู้ใหญ่บ้านยุทธ
บ่มีแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านหยุด
บ่มีคอยไปส่งฮอดบ้าน
อืม
แต่ว่าเพิ่มค่ารถให้จักหน่อย
เอ้า <laughs> ภาษาจะเอาเท่าไหร่
คันขายหกพันนี่ไปส่งฟรี
โอ้พอเฉียวมาแล้วพอเฉียวมาแล้ว อืม โอ้คันสองหกเพิ่นสิส่งฟรี
คันสองหกนี่ตัวละสามพันไปส่งฮอดบ้าน
สองตัวเพิ่นสิส่งฟรี ตัวละหมื่นสามนี่เพิ่นสิส่งฮอดบ้าน
เออพนมไพรแม่นบ่บ้านใดบ่
ทางพนมไพร
<laughs>
ฮะแถวบ้านน้องของหมูแถวบ้านพ่อใหญ่พ่อน้อยข่อยรู้จักเบิด
เออพ่อใหญ่พ่อน้อยอะไรเย็น
เออข่อยรู้จักเบิด
อืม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 
เออข่อยไปส่งฟรีคันคันตัวละสามพันข่อยไปส่งฟรี
คัน อ่าคันสองหกเพิ่นสิไปส่งฮอดบ้าน
เออ
น่าสนได้ละบาทนี้ <laughs> เออบ่ได้จ้างค่ารถอีก
ข่อยเป็นคน
อ่า
ใจใจง่ายๆเลยข่อยบ่มี
อ่ามาอยู่กับพ่อสาโดน
นี่ข่อยสิเว้าให้ฟังข่อยขายให้เด็กน้อย
อืม อืม
ข่อยว่าสามหมื่นเจ็ดมันซื้อเลยเด้
อืม อ้าวถ้าเพิ่นคุยกัน
ขายคันบ่ได้ข่อยเฮ็ด
มาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อสาไว้เนี่ยขออนุญาตเบอร์โทรพ่อสา
อะไรก็
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามพี่น้องอยากได้ควายแบบใดโทรมาเบอร์นี้หรืออยากขายควายอยู่กอกอยู่ฟาร์มโทรมาเบอร์นี้ก็ได้เนาะภาษาเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้ออยู่กับเพิ่นโดนเพื่อว่าเพิ่นต่อเพิ่นสิได้กันอยู่ดอกพี่น้องเนี่ยเพิ่นสิต่อกันอยู่ดอก อ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ อืม ยังต่อนึงพี่น้องเนาะ ผมอยู่กับภาษานานจักน้อยเหมือนกันพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นกำลังต่อรองควายกันอยู่ เปิดราคาไว้สองหมื่นหกพันได้พี่น้องเมืองหันนี่เบอร์โทรเมืองสองหมื่นหกพัน ผู้ใหญ่บ้านได้มาคุยแล้ว ผู้ใหญ่บ้านได้มาคุยแล้วบ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านมานแล้วได้มาคุยแล้ว เล่มเล่มอ้าวห้อยฝนจักบาทของเฮาห้อยฝน หมื่นเท่าไหร่ฮะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอุ้ยแห้งพอซื้อพี่น้องแม่สาวหน่อยเนาะโอ้ยสองหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแห้งงามพี่น้องนี่โอ้ยเป็นแต่สื่อของเพิ่นงาม นี่ หมื่นสองพันห้าร้อยยังต่อได้อีกนิดนึงอยู่เนาะ โอเคเลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยฝนไว้เนี่ย ศูนย์เก้าแปด หนึ่งแปดเจ็ด แปดเจ็ดหกศูนย์นะพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดแม่สาวหน่อยงามหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะมาพอแตะ พอแตะพอแตะกับพอบุดีพี่น้องเนาะเอาเพิ่มเบอร์โทรพอแตะได้เลยสวัสดีครับเหลือ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
โอ้เท่าไหร่ อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ กำลังต่อรองอยู่ อ่า
จิตใจเดี๋ยวใจจิตใจอยู่นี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 ่ฉะนั้นจิต
อืม อ่า อ่าเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ เท่าไหร่ก็เขาอยากได้ หมื่นสี่เอาขออนุญาตเบอร์โทรไปเลย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
ว่าจะใจควายงามควายขีดสมจิต
โอ้ย ควายถือกน้ำหมื่นสี่เท่านั้นตัวบักใหญ่
ครับจากจากเมื่อบอกไป
อยากซื้อโอ้ยพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งอ่ะ
อะไรขายได้ตัวอยู่
มันหมานเด้อนี่ควายใหญ่แต่เด้อพี่น้องหมื่นสี่เด้อควายแม่แยกลูกมาพี่น้องเนาะ
ครับ ปากเรืออาจารย์ด้วยผม เพื่อให้ได้ละ
เกลือขี้ตมจังหน่อยสิบสี่เพิ่นว่าอ่ะ
ขายมันหมด
ครับผมมันหมานครับผม
แม่มันถูกมันขายหมดละ
<laughs> โอเค อ่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายควาย วันนี้บ้านสมหวังชาแนลมาสายจังหน่อยพี่น้องเนาะผู้ใหญ่บ้านหยุด บุ้ยควายงามพยาบาลหยุดแม่สาวหน่อยเนาะ เปิดจังได หนึ่งหมื่นสี่พันพยาบาลหยุด อ่า เมื่อหันเพิ่นเว้าถึงพญายุดอยู่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น เพิ่นสิขายเท่าใดก็คือเพิ่นเพิ่นกำลังต่อทางพนมไพรเพิ่นนั่งต่อควายพญาสาอยู่แม่สาวหน่อย เขาจะได้สิบสี่ ตัวนี้เป็นตาเลี้ยงนี่พี่น้องตัวนี้อัตลักษณ์เพิ่นใดเนาะเออสูงดีเนาะโครงสร้างดีสูงเกือบร้อยสามสิบเลยพี่น้องเนาะตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พัน
แปดพันหา ฮะ เขาเอาเงินให้นะบ่
จะได้ควายไปเลี้ยงบ่ครับนี่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิอยากได้ควายไปเลี้ยงเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่
อ๋อเอาแม่นี่ก็ได้พยาบาล
<laughs> นี่แม่สาวน้อยนี่เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นนี่
ไม่หมายของบ่
อ่าต่อรองต่อรองเบิ่ง
หมื่นสามพัน
อ่า อ่า นี่พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
หาไปหาไปสองห้า
พ่อต่อรอง
บ้านเฮาบ่มีได้
อ่ะ โอ้พ่อซื้ออีหลีของเพิ่นเนาะพ่อซื้ออ้าวขอเบอร์โทรพ่อยุทธไว้
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งห้า
ศูนย์สองหนึ่งห้าควายสิบสี่เพิ่นเปิดไว้ควายแม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะงามเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นพี่น้องเนาะโครงสร้างได้เลยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เนาะ มื้อนี้มันสายแล้วเพิ่นเลยห้องถือจังหน่อยเนาะฟ้าวโทรมาเด้อพี่น้องฟ้าวโทรมายังตัวเดียวเท่าละ โอโอเคเนาะเอามันหมานเด้อพยาบาลเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะ
หาร้อยแล้วบาทบาทน้ำเรา
<laughs> แม่สาวงาม แม่สาวงามงามพี่น้องเนาะแม่สาวหน่อยนี่แม่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะควายแม่สาวหน่อยอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ